สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน แม่เบญกินหยังกะแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้เที่ยงๆ บ่ายๆ เนาะ อยากกินบักม่วงของส้มๆ แหน่ ก็จะมีบักม่วงแก้วขมิ้นเนาะ เนี่ยเหลือง แล้วก็จะมีบักม่วงส้ม บักม่วงน้อย บ้านเฮาเขาเอิ้น ก็จะมีบักม่วงน้ำดอกไม้นำส้มๆ น้ำจิ้มเนี่ย เป็นน้ำปลาหวาน เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ข้นๆ เลย แล้วก็จะมีน้ำจิ้มกะปิ กะปิหวาน อีกอย่างหนึ่งก็มีแจ่วเค็มพริกเกลือชูรส นัวๆ เลยพี่น้อง ขาดบ่ได้ นี่น้ำจิ้มสามรสพี่น้อง เผ็ดหวานเค็ม สี่แบบสี่สไตล์เลยมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมากินเบิ่งเนาะ ก่อนอื่นเอาบักม่วงแก้วขมิ้นดีกว่า กินกับน้ำปลาหวาน ตุ้ยใส่กันเบิ่ง น้ำปลาหวานเฮ็ดเองเนี่ย แซ่บๆ พาพี่พาน้อง อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง คำแรก หอมแดง คำใหญ่ๆ เลย กุ้งเน้นๆ น้ำจิ้มจั่งซี้เลยพี่น้อง เข้มข้น เฮ็ดเอง พี่น้องบ่เห็น เบิ่งเนื้อมันข้นๆ ลองจิ้มเบิ่งกับบักม่วงน้อยบ้านเฮา กรอบขนาดพี่น้อง น้ำปลาหวานของเขากับบักม่วงเปรี้ยวคือกันพี่น้อง แบบมาลองเบิ่งน้ำจิ้มกะปิ กะปิเปียก เอาเสียงดังก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ มือใหม่ เน้นๆ กะปิ กลิ่นหอมๆ อันนี้ก็แซ่บคือกัน กินกะปิไปไกลสามบานเลย รสชาติหวานเค็มกะปิหน่อยๆ กุ้งหลายๆ ลองกับบักม่วงเปรี้ยวเบิ่งพี่น้อง ยั่วน้ำลาย ม่วงเปรี้ยวเข้ากันพี่น้อง บาดน้ำจิ้มต่อไป จิ้มที่สาม เผ็ดเค็มพริกเกลือชูรสพี่น้อง ลองกับบักม่วงแก้วขมิ้น อันนี้สำหรับผู้ที่ชอบนัวๆ น้ำจิ้มตัวนี้จะเข้ากันกับบักม่วงเปรี้ยว โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง มื้อนี้นั่งอยู่ข้างนอก แมงวันก็มาละ ฟ้าวกินเด้อพี่น้อง ฝนก็กำลังสิมา ครึ้มมาเลยตอนนี้ ย้านฝนตก ห้ำเร่งก่อน จิ้มที่สี่พี่น้อง เผ็ดหวานเค็ม สำหรับคนไทยจะมักจั่งซี้ เผ็ดหวานเค็ม มันก็ม่วงแก้วขมิ้นเข้ากัน สามรส ลองกับบักม่วงเปรี้ยวเบิ่ง ก็ได้อยู่ แต่แม่เบญมักสุดจะเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาหวาน ช้อนตักใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ มอบให้พี่ให้น้อง เอา ย่อยๆ ทีแรกว่ามานั่งข้างนอกก็ยังแดดๆ มันก็ครึ้มมาเลยฝน หลายผู้หลายคนอาจจะเคยกินน้ำจิ้มแม่เบญเด้อ แม่เบญอยู่เด้อเนี่ย อยากฮู้บ่ เพราะแม่เบญขายผลไม้ อยู่ร้านผลไม้ป้าเบญ อยู่สวนพลู ก็เลยมีน้ำจิ้มหลายแบบหลายอย่าง โอ้ย ขอโทษพี่น้อง บักม่วงลงคอ <coughs> ฟ้าว ย้านฝนตกห่ำ ลมมาแล้วพี่น้อง กะปิ ติดนิสัยพี่น้อง กินหยังกะซ่าง กะแซ่บ กะสั่นหัวอยู่ก่อน แซ่บแฮง เสียงดัง ขอโทษเด้อพี่น้อง รถแล่นผ่าน เปรี้ยว เปรี้ยวจิ้มกับน้ำจิ้มพริกเกลือชูรสนี่แซ่บ ผงนัวหลายๆ จั่งซี้สำหรับคนมัก <laughs> เสียงนกก็มี ฝนสิไล่บ่น้อ เอาคำนี้คำสุดท้าย ฝนตกฮำพี่น้อง เก็บบ่ทัน บ่หยังเด้ ย้านเสียงฟ้า สำหรับคลิปนี้แม่เบญก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ มาแนะนำน้ำจิ้มซื่อๆ แล้วก็บักม่วง ถ้าผิดพลาดประการใดแม่เบญก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ